สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisornfamily ครับ ในช่วงบ่ายนะครับ ของวันจันทร์ที่ 11 นะฮะ เมษายน 2565 ครับ ผมอยู่กับแอดอดิศรนะครับ เพิ่งเสร็จภารกิจนะครับ มันหมาดเลยนะ นี่มาดูความคืบหน้าของงานนะครับ การก่อสร้างบ้านนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้ขึ้นมานะครับ เสาร์อาทิตย์นะฮะมาดูความคืบหน้านะครับ ตอนนี้เบื้องต้นนะครับ มีการติดตั้งแผ่นอลูซิ่งนะครับ ติดตั้งแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูความคืบหน้าของงานกันครับ แต่ท่านก็คงจะได้เห็นไปบ้างแล้วนะฮะเดี๋ยวมาเห็นในช่องอดิศรนะฮะ นี่มาดู ให้ช่างติดตั้งอลูซิ่งนะ ดูความคืบหน้าของงานนะครับ ในส่วนของตัวบ้านนะครับ แผ่นอลูซิ่ง ตอนนี้ก็เก็บงานนะครับ ดูแบบนี้สวยมากเลยครับ เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ นี่ ด้านข้างไปถึงด้านหลังนะครับ ดูความคืบหน้าของงาน โอ้โห แม่แต้มนอนเฝ้ารอนะครับ นู่นนะฮะ นอนเฝ้ารอรถให้นายช่างนะครับ งานก็ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ บ้านก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ สำหรับการก่อสร้างบ้านหลังใหญ่นะครับเนาะ PPFC ที่ตามข่าวกันอยู่นะฮะก็ได้เห็น วิวัฒนาการนะครับ ตั้งแต่วันที่ขุด ลงเสานะครับนะ ตั้งแต่ลงเสาเอกเสาโทนะครับ ตอนนี้โครงสร้างนะครับโอ้โหสวยมาก ขนาดยังไม่ได้ทาสีนะครับ มันดูเด่นกับตัวระเบียงหน้าบ้านมากเลยครับ ระเบียงหน้าบ้านวงกลมตัวนี้นะครึ่งวงกลมนะเด่นมากเลยครับ ขึ้นกล้องมากเลย ตอนนี้ยังไม่เห็นขนุนนะครับ ขนุนอยู่ไหนไม่รู้นะ เดี๋ยวค่อยไปตามหาดูน้องหนุนของเรานะ น้องหนุนไปไหนนะฮะ ด้านในจะสังเกตว่ายังไม่ได้ปูฝ้านะครับ ยังไม่ได้ติดฝ้าเพดานนะครับ ยังอยู่ที่งาน นะครับ แผ่นอลูซิ่งนะครับ ฉนวนกันความร้อนนะฮะ ยังมีอลูซิ่งเหลือเยอะนะครับ ไม่แน่ใจว่าต่อในส่วนไหนนะฮะ เดี๋ยวเราต้องดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะ ระบบไฟฟ้านะครับ สายไฟต่อไว้แล้วนะ เหลือแค่ ลงอุปกรณ์นะครับ พวก เต้า เสียบนะครับ สวัสดีครับพี่ อันนี้เหลือบ่ครับ หรือว่าสีเห็ดอย่างอีกครับ อ๋อ เหลือนะครับ
ลังหนึ่งมาตั้งมาพี่
อ๋อ สร้างพิษวะครับ เอามากองอยู่พี่เนาะ
มาพี่น้ำเลย
อลูซินนี่มันอายุการใช้งานมันถึงบ่อ้าย กันความร้อน เคยเห็นแต่ในไอ้ปั๊ม พวกปั๊มน้ำมันเนาะ เขาเฮ็ดไอ้ ห้องน้ำ อยู่ฮอด 10 ปีบ่อ้าย
อลูซิ่ง
เออ กว่าพุ้นเนาะ นี่ดู กว่า 10 ปีนะครับ มันเป็นฉนวนกันความร้อนนะครับ นี่ก็อัปเดตนะครับ ประจำวันจันทร์นะครับ กับทีมงานช่างจากอภิญญานะครับ เดี๋ยวเราไป ดู คลิปต่อไปกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ครับผม